ดิวอริสราโพสต์รวยเพราะเงินสกปรกฝากตำรวจรวบ
บ้านทำเว็บพนันใหญ่ชื่อ macau888 มีพี่น้อง4คนผู้ชายหมด ชื่อเล่นบอใบไม้ทั้งบ้าน น้องชื่อตึ๊ดๆๆเพิ่งจะมั่นวันนี้กำลังจะแต่งงานวันที่ 22 มกราที่จะถึง คาดว่าวงการเว็บพนันออนไลน์น่าจะไปร่วมงานแต่งทั่วหน้าและมีคนมีชื่อเสียงร่วมงานเยอะ สายสืบตำรวจใดๆทำงานด้วยครับ มีข้อมูลอยู่แล้วอยากรวบใครรวบเลย ฝากนักสืบและผู้มีประสบการณ์ทำงานด้วยค่ะปลอไม่ผิดที่มีความรักและแต่งงาน แต่ผิดที่ทำธุรกิจสกปรกไม่ขาว และจัดงานใหญ่โตโชว์ความรวยที่ได้มาจากเว็บพนัน
ร้อนแรงนะประเด็นนี้ทุกคน ก็น่าสนใจนะทุกคนนะ คือคุณดิวเนี่ยพอย้ายไปต่างประเทศปุ๊บทิ้งบอมเลย ก็มีคนคอมเมนต์ว่าเอ้ยหรือว่าจะแค้นอะไรสักอย่างหรือเปล่ารอจังหวะ มีความเป็นไปได้นะทุกคนนะ แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย ชุดน้องหมาสุดแสนน่ารัก ถ้าคุณจัดชุดน้องหมาให้น้องหมาคุณใส่ ชีวิตคุณจะดีขึ้น คุณจะร่ำรวยขึ้น ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากขึ้น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณจะไม่ปวดหัวกับเรื่องของขนของน้อง ขนน้องจะไม่หลุดร่วงอีกต่อไป และน้องก็มีความสุขมาก คุณก็จะมีเวลาโฟกัสงานของคุณและชีวิตของคุณไงล่ะ ลูกกลิ้งเก็บฝุ่นและขน ลูกกลิ้งทำความสะอาด จบปัญหาขนและฝุ่นในพื้น จัดไปเลยทั้งหมดทั้งมวลในตะกร้า เพื่อน้องของคุณ